กรี๊ดสนั่นหวั่นไหวหลังคู่จิ้นสุดฮอตนั่งโต๊ะเดียวกันที่งานประกาศรางวัล เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มาแรงแห่งยุคเลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของหนุ่มหล่ออย่างนายณภัทรกับนางเอกสาวคนสวยใบเฟิร์นพิมชนก บอกเลยว่ากระแสจิ้นของคู่นี้มาแรงแบบไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะแฟนคลับนั้นเชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงนอกจอ แถมแม่ฝ่ายชายยังไฟเขียวเพราะเอ็นดูสาวใบเฟิร์นหนักมาก แต่ทั้งคู่นั้นย้ำเสมอว่าเป็นเพื่อนกัน เอาเป็นว่าแฟนคลับต้องมารอลุ้นความสัมพันธ์ในอนาคตต่อไป และล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่งานประกาศรางวัล ทีวีพูล Star Party Retire and Reborn ใบเฟิร์นและนายได้นั่งโต๊ะเดียวกัน ทั้งนี้สาวใบเฟิร์นได้โพสต์ภาพคู่นาย พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ออกงานกับพี่เทียนหน่อย หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีต่อใจมากๆ รักคู่นี้มากที่สุดในโลกเลยค่ะ รักคู่นี้ งุ้ย ดีต่อใจที่สุด รักคู่นี้เหมาะสมที่สุดเลยค่ะ